สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Speed Drifter นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งคลิปนี้นะผมก็จะมาเล่นรถคันนี้นั่นเองนะผมที่มีชื่อว่า Aston Martin Valkyrie นะผมก็ไม่รู้ชื่อว่าอ่านว่าอย่างนี้หรือเปล่านะก็ขออภัยด้วยนะผม ก็เป็นรถคลาส A นั่นเองเป็นรถคลาส A ที่รู้สึกว่าจะมีในชีวิตจริงด้วยใช่ไหมครับผม คล้ายๆกับ พวกรถ Lamborghini นะครับผมที่เข้ามาแล้วนะกับโคนิเซกนะผมก็น่าจะอย่างนั้นนะครับผม ก็เป็นรถคลาส A คันนี้แจกฟรีนะผม แจกฟรีก็ไปทำ ภารกิจนะผมได้มานะครับผม โอเคเรามาดูรูปทรงรถกันก่อนนะผม รูปทรงรถก็ถือว่า ค่อนข้างสวยนะเพื่อนๆเป็นรถ สายฟรีที่ต้องบอกว่าออร่าเนี่ยออร่ารถเนี่ยรอบนอกนี้ ถือว่าสวยอยู่นะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูค่ากราฟกันก่อนนะผม ค่ากราฟนี่ถือว่าค่อนข้างสวยนะเพื่อนๆสำหรับ รถคันนี้นะ คือโดยรวมค่ากราฟแล้วก็ไม่ได้เยื้องไปทางไหนซะเยอะนะผมค่า turn ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม เรามาดูคุณสมบัติพิเศษนะครับผม ความสามารถในการเลี้ยวที่ยอดเยี่ยมนะผม ขณะวิ่งบนพื้นราบนะผม เพิ่มความยืดหยุ่นในการ drift และจังหวะ mini boost ช่วงต้นของการ drift รวมถึงการทำ double boost ที่ง่ายขึ้น ระยะเวลา start boost บวก 2 วินาที เพิ่ม End Tank อัตโนมัติ 18% ต่อวินาทีเมื่อไม่มีไนโตร คันนี้ต้องบอกว่า ไปได้ทุกด่านเลยนะผมรวมจาก skill นะ แต่ว่า skill เท่าที่อ่านดูนะเพื่อนๆ มันไม่ได้เพิ่มความเร็วของรถนะ แต่ว่ามันทำให้รถแบบเล่นง่ายขึ้นนะครับผมถึงจะไม่ได้เพิ่มความเร็วของรถ แต่ว่ามันทำให้รถมันเล่นง่ายขึ้น อย่างเช่นในจังหวะการ drift เนี่ย mini boost มันก็จะขึ้นไวขึ้นนะครับผมแล้วก็ จังหวะการ เลี้ยง boost ด้วยกด double boost นะครับผม ก็ทำให้รถมันพุ่งออกไปเร็วขึ้นกว่าเดิม จากรถปกตินะครับผม ประมาณนี้นะผม ก็ skill ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม ถึงจะไม่ได้เพิ่มความเร็วก็เหอะแต่ว่าทำให้รถมันเล่นง่ายขึ้นนะครับผม ส่วน skill ระยะเวลา start boost 2วิก็คือ กด start boost นี่ก็คือรถมันพุ่งออกไปเลยนะผมรถพวกแม็กลาเรนอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ซึ่งคันนี้ผมก็อัพเต็มเรียบร้อยแล้วนะผมก็ฝังชิปเรียบร้อย ตัวเครื่องผมเล่นมาสายขวานะผม แรงส่งไม่มีสายนะ เชื้อเพลิงเล่นมาด้านซ้ายนะผม เทอร์โบไม่มีสาย end tank ก็ไม่มีสาย ใช้แต้มอัพรถไปประมาณเกือบแสนแต้มนะผม คือได้แต้มอัพรถมา70,000นะผมก็บวกT-point ไปอีกประมาณ28,000นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเค วิธีได้รับรถคันนี้นะผมก็มาอยู่ที่กิจกรรมเลยนะครับผม กิจกรรมก็จะอยู่ตรงนี้นะผมที่มีชื่อว่า Aston Martin นะครับผมนะ นี่ก็เป็นรถแบบเดียวกันเลยนะก็จะมีLamborghini นะผม Koenigsegg แล้วก็Bugatti นะผม จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะผมสำหรับ รถนะผมคันนี้นะก็ ถือว่าค่อนข้างสวยนะเพื่อนๆสำหรับรถคันนี้นะก็ เป็นรถภารกิจสายฟรีนั่นเองนะ สำหรับใครที่มารับในช่วงแรกๆนะก็ต้องบอกว่า ได้ถาวรเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะ มีแบบว่าให้เรา แชร์ภารกิจนั่นเองนะ ก็คือแชร์ภารกิจลงไปผ่าน ในเฟซในกลุ่มอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับผม แชร์แล้วก็รับรถคันนี้นะผมก็จะได้มานั่นเองนะครับผมถาวรเนาะ หรือแต้มความขึ้นมาก็จะครบ100พอดี100/100นะ หรือสำหรับใครที่มาไม่ทันก็ไม่เป็นไรผมก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็ได้ถาวรเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมกิจกรรมนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นกิจกรรมอะไรเพราะว่าผมอ่านกิจกรรมไม่ได้เลยนะผมมันเป็นแบบภาษาอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าที่ผมเข้าใจนะก็คือเราทำภารกิจตามนี้นะผม ก็จะเป็นภารกิจ แต้มนะผมนี่ Luxury Car Coin นะผมชื่อนะผม อันนี้ก็จะเป็นภารกิจบัฟนั่นเองนะผมซึ่งก็เป็นภาษาจีนก็ไม่รู้ว่า quest คืออะไรนะครับผม แต่ว่าผมมีอยู่ตอนนี้150แต้มนะ คือเท่าที่ผมติ๊กดูเนี่ย มันเหมือนจะเป็นการสุ่มรถปะ อันนี้เป็นสุ่ม skin นะครับผม skin รถพอเข้าใจนะครับผม อันนี้จะเป็นรถเช่านะครับผม ส่วนนี้เนี่ยน่าจะรถถาวรนะผม อันนี้น่าจะ Maserati ใช่ไหม ใช่ Maserati Lamborghini Koenigsegg McLaren โอเค คือมันจะเป็นรูปคลาสดีแหละนะเพราะว่าผมเพิ่ง อัปเดตเกมนั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราลองแลกมาเพราะว่าผมเก็บได้150แต้มนะผมก็จะแลกมานะครับผม โอเค มาเดี๋ยวเราไปเปิดดูนะว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะครับผม มาโอเคครับผมก็หลังจากที่ผมแลกมานะเราลองมาลองดูนะว่ามันเป็นแบบ ไหนเป็นแบบสุ่มหรือแบบเราเลือกเองนะผมเรากดดู น่าจะสุ่มนะเพื่อนๆถ้าเป็นแบบเนี้ย น่าจะสุ่มนะครับผม มาครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองความเร็วของรถคันนี้สักหน่อยนะผมว่ามันจะ วิ่งได้สักเท่าไหร่กันนะครับผม ก็ถ้าได้สัก311 12ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับรถฟรีนะครับผม อ่ะมาครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆสังเกต skill รถมันนะ ปึ๊บนี่รถมันจะพุ่งออกไปอย่างนี้เลยนะผมนี่คือ skill นะ เดี๋ยววิ่งธรรมดาดูก่อนนะ 203.4 นะ CW นะครับผม 289.4 อันนี้ 293.6 นะ CW อันนี้ 289.4 ประมาณนี้นะครับผม WCWW WCW นะผม 293.6 ก็ถือว่า ค่อนข้างโอเคนะ CW 310.5 CWW อีกครั้งหนึ่ง 310.5 นะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะWCWW นะ 314.7 นะ WCWW คันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะผม เรามาดู skill double boost นะครับผม โอ้ double boost มันขึ้นเร็วกว่าปกตินะประมาณนี้ นี่จังหวะการ drift ของ drift ยืดหยุ่นของรถคันนี้นะ มัน drift ง่ายขึ้นนะผมว่า คือเท่าที่ผมเล่นรถคันอื่นมารู้สึกว่าคันนี้ drift ง่ายนะผม drift ง่าย drift ง่ายคันนี้นะผมต้องบอกว่า drift ง่ายมากๆเลย นะผมแล้วก็ skill มันเป็น skill ทั้งเกมเลยนะผมสำหรับ skill ของรถคันนี้นะ ก็จะเป็น skill ต้นเกมแหละที่แบบพุ่งออกไปเหมือนแม็กลาเรนนะแต่ว่าไม่มีหลอด N-Tank นะครับผมก็ต้องเก็บเองนะครับผม หรือไม่ก็รอให้ skill มันเก็บให้นะ นี่เห็นไหมพอเราไม่มี nitro นะหลอด N-Tank มันขึ้นเร็วมากนะผมเห็นไหม ประมาณนี้พอเราได้ nitro ปุ๊บหลอด N-Tank ก็จะไม่ขึ้นแล้วนะครับผมมันจะขึ้นตอนเราไม่มี nitro เห็นไหม ประมาณนี้นะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเอารถคันนี้ไปเล่นดูในเกมกันเลยดีกว่านะผมว่าคันนี้จะดีสักขนาดไหนนะครับผมนะไปชมกันเลยครับ นะมาครับผมเกมแรกนะผมในด่านเพนกวินนะ ก็เดี๋ยวลองรถคันนี้มาเล่นดูนะผมว่ามันจะดีสักขนาดไหนนะสำหรับ Aston Martin นะผม Valkyrie นะ คือตาม skill สำหรับผมนะก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วนะครับผมสามารถ ลง rank ได้นะผมความเร็วก็ถือว่าไม่แย่นะ 310.5 เนี่ยก็ถือว่า ใช้ได้นะครับผม ถ้าเทียบกับ แจกฟรีคันอื่นเนี่ยก็ถือว่าสู้ได้นะอย่างเช่น AE อะไรเงี้ยนะผม ถ้าเทียบกับ AE ผมว่าคันนี้เผลอเล่นดีกว่า AE ด้วยซ้ำนะครับผม ไปเปิดตัวมาพุ่งไปเลย คันข้างหน้าก็รถเหมือนกันนะครับผม ไปวิ่งไปยาวๆนะครับผม CWW มา ใส่เบรกนิดนึง Heavy CWW รถไหล โอ้ย บัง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 โอ้บังไม่ได้ ขึ้นเป็นแท้งนิดนึง มาโอเคเดี๋ยวจริงจังนิดนึงละ โอเคตีเล่นไปหน่อยนะ ตรงนี้มาตัดในโตโอ้รถไหล โอเคโอเคถือว่าวอร์มนะเกมแรกนะครับผม ใส่เบรก วิ่งตรงยาวๆเลย อ๋อก็ ถือว่าโอเคนะโดยรวมผมชอบไปแหละคันนี้นะผม อันนี้เวลาก็อาจจะแย่หน่อยนะเพราะว่าแบบ เล่นแบบไม่ได้จริงจังมากนะผม <laughs> นั่นแหละเราก็เลยพลาดบ่อย แต่โดยรวมคันนี้เล่นง่ายนะเพื่อนๆคันนี้นะผมเอาไปลงแรงได้เลยคันนี้นะครับผม อ่ะมาครับผม Los Angeles นะ ตอนนี้รถใหม่ก็จะเกลื่อนหน่อยนะครับผม เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คนน่าจะได้รถถาวรกันหมดแล้วนะครับผมเพราะว่ามัน กิจกรรมมันง่ายนะผมนั่นแหละกิจกรรมช่วง มีเฉพาะวันเดียวเท่านั้นนะผมก็คือกิจกรรมแชร์นั่นเองนะผม ไปเปิดตัวมา ไปวิ่งไป over drift มา CWW ตัดในโต CWW ทำไมถึงตัดในโตตรงนั้นขี้เกียจเลี้ยง boost นะครับผม มันเลี้ยง boost ยากนะผมคือผมไม่ชินอ่ะ คือลายปกติมันก็ต้องเลี้ยง boost แหละตรงนั้นแต่แบบ มันทำยากนะผมพลาดบ่อยด้วย กดตัดในโตแบบมันง่ายกว่าเยอะนะผม โอ้ตามไวมากเลยเอสแฟนทอม ก็ยังว่าเลยรถ แทบจะเทียบรถคาทีได้แล้วนะเอสแฟนทอม นี่ไงติดซูเปอร์วอดิไปดิ ในโต CW อุ้ยรถไหล โอ้เกือบ new record เกือบ new record นะเนี่ย ไปรถไหลช่วงท้ายอ่ะ กะจะทำ super overdrift อีกรอบนะรถไหล <laughs> โอเคก็เวลาดีนะผมคันนี้ อ่ะมาครับผม Epic Legend นะครับผม ก็สำหรับกิจกรรม กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะ ที่แบบที่ผมเอาแต้มไปแลกกล่อง สุ่มรถคลาส A อ่ะ คือตอนที่ผมสุ่มได้คลาส S ใช่ไหมตอนนั้นน่าจะเป็นการสุ่มนะว่าเราจะได้รถคลาส A หรือเปล่านะครับผม คือตอนผมเปิดมันได้เหมือนคลาส S เลยนะผม ก็น่าจะเป็นแบบสุ่มนั่นแหละนะครับผม โอเคตรงนี้ WCW มา โอ้โห หลุด อุ้ย โอ้โห โดนบังลาย โอ้โห โอ้ น่าจะได้ที่2แล้ว คือแซงไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวพยายามตามอยู่ ถ้าไม่พลาดนะ เฮ้ย เฮ้ย อะไร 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 จะชนเหรอ จะชนเหรอ นี่ไง จะชนเหรอ เข้าทางลัดหรือตั้งใจจะชนก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ผมที่หนึ่ง <laughs> โอเค เหมือนเขาจะพลาดนั่นแหละนะครับผม ก็ได้ที่หนึ่งนะ โอ้โห ตัวเองก็พลาดเหมือนกันนะครับผม อ่ะ มาครับผม วายเวส <laughs> เจอด่านยากๆหน่อยนะ นั่นแหละนะครับผม นะ สำหรับคันนี้นะ ถ้าใครจะไปลงแรงนะ ก็เอาไปลงแรงได้เลยนะผม เล่นดีมากๆนะคันนี้นะครับผม ไป เปิดตัวมา ไซด์เวย์หนึ่งครั้ง อุ้ย เงียบนิดนึงนะ ขอแซงข้างหน้านี่ก่อน โอ้ไม่พลาดหน่อยเหรอ เรียบร้อยแล้วตัวเองพลาด8 9โอ้โห1 นาที 9โอ้ที่หนึ่งเขาไม่พลาดเลยนะ มีผมแบบหลุดโค้งอยู่บ้างนะ คันนี้ก็เล่นดีนะเพื่อนๆนะ ถ้าสำหรับใครมือใหม่นี่ก็ไปเล่นรถหลักได้เลยอ่ะเอาไปเป็นรถหลักได้เลย อ่ะมาครับผม City 11 Reverse นะก็เล่นเยอะหน่อยนะผมคลิปนี้นะ คือ มันเล่นดีจริงๆอ่ะเพื่อนๆคันนี้นะ คือเล่นเข้ามือเลยแหละนะครับผม ดูกันยาวๆหน่อยนะครับผม เล่นเพลินอ่ะนะครับผม โอเคก็ มีรถ คันใหม่เกือบจะทุกคันเลยนะ ก็อย่างว่าเรารถฟรีเอากดได้กูดอีกไม่เป็นไร ที่11มันจะยากช่วงต้นเกมเนี่ยคือแบบมันจะเบียดกันนะครับผม แต่ว่าช่วงกลางๆก็จะเล่นสบายแล้ว CW มารถไหลอีกแล้ว CW มา CW มา พยายามไม่หลุดเหมือนแบบ City 11 ธรรมดา ก็อย่างว่าแหละผมถนัด City 11 ธรรมดามากกว่านะ รอบแรก1 นาที 3 สกิดอีก เดี๋ยวเราต้องเข้าโค้งให้เนียบกว่านี้ละ เอ้ามีดีบูทไม่ขึ้น ตรงนี้มา CW 3 4 โอเค พลาดต้นเกมนะ2 นาที 4 คันนี้ เท่าที่เลี้ยวดูนะเลี้ยวง่ายอยู่นะคันนี้นะ เหมือน skill ว่าเลยว่าเลี้ยวง่ายนะผม นะมาครับผม Train Station นะ แล้วก็ตอนนี้น่าจะเป็น Speed Pass season ใหม่เข้ามาแล้วนะผม ผมก็จะ น่าจะลงคลิปนี้เสร็จแล้วนะผม ก็น่าจะต่อด้วย Speed Pass เลยนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นการรีวิว Speed Pass นั่นเองนะครับผม ไป sideway มา ต้อง sideway ออกนะ เพราะว่าไม่มีในตัวเล่นต้นเกมนั่นเองนะครับผม คือรถคันนี้มันก็ดีนะ แต่ว่าต้องปรับใช้เทคนิคใน บางด่านเท่านั้นเองนะครับผม โอ้ โหโหโหชิดไหนเกิน T5 มาแล้ว WCW ไป CW มา ถ้าไม่พลาดก็เวลาดีอยู่ ถึงจะไม่ new record ก็เหอะ โอ้ดีไป CW มา แพ้ลาย T5 นะ ไม่ใช่แหละตัวเองหลุดลายบ่อยนั่นเองนะ ปาดไปดิ T5 เหรอ ปาดไปดิ T5 เหรอ มา T5 กับคันใหม่อ่ะ มา WCW ไป ต่อบูทมา CW มาคันใหม่กับ T5 เรียบร้อยนะผมคันใหม่เข้าที่1นะ <laughs> โอเคT5 ก็พลาดนะผม ก็พลาดตรงทางลัดนั่นแหละนะผมเจอผมบางลายนะเขาเลยแบบเหมือนสกิดนิดนึงอ่ะทำให้ความเร็วเขาตก ผมก็เลยแซงมาได้นะครับผม อ่ะมาครับผมดากอนเกตนะ อ๋อมีรถทวินาเลสด้วย ผมได้มาแล้วนะรถทวินาเลสนะผม ก็แลกมาเรียบร้อยนะผม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้อัพรถเลยนะผม เดี๋ยวอัพรถเต็มก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะผมว่ามันดีหรือเปล่าเนาะรถ meta เก่านะผม ก็ถ้าในปัจจุบันนี้มันผมว่ามันน่าจะยังใช้ได้อยู่นะเนื่องด้วย skill มันด้วยแหละนะผม ตรงนี้ผมต้องแบบ drift ตลอดเลยอะเพราะว่าแบบ กด ECU มาแบบมันเสียลายนะครับผมนี่ไง <laughs> ขอโทษขอโทษมันเป็นเทคนิคเพื่อนๆ ขอโทษที่ต้องเบียดอย่างนั้นนะ เห็นจีนเขาใช้เลยอยากลองทำดูบ้างนะผม มันเป็นการบังลายนะเทคนิคนะผมมันเป็นเทคนิคกันแหละนะผม อุ้ยลืมเหิน แต่ว่าการทำก็ต้องทำแบบเป็นเทคนิคนะไม่ใช่แบบ ทำแบบเหมือนกันแกล้งอ่ะไม่ใช่นะผม อย่างเช่นแบบ ที่เจอบ่อยๆนะก็ ตอนจะเข้าทางลัดน่ะแต่แบบไม่เข้าอ่ะ แล้วก็หันหน้ามาพยายามจะชนเราอ่ะ นั่นไม่ใช่แบบเทคนิคนะเขาเรียกว่ากลั่นแกล้งนะครับผม ไม่เหมือนกันนะเทคนิคกับกลั่นแกล้งเนี่ย ไป โอเค38ก็เวลาก็ถือว่าเร็วนะถ้าไม่พลาดนะครับผม อ่ะมาครับผมเกมสุดท้ายก็แล้วกันนะผมในด่านเพนกวินนะ ก็ผมสรุปให้เลยสำหรับคันนี้ก็ถือว่า คันนี้ดีมากๆเลยนะคันนี้นะคือแบบ ไม่มีข้อเสียเลยอะเท่าที่เล่นมานะครับผม คือถ้าไปลงแรงก็ถือว่าเป็นรถ คันหนึ่งที่ต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆนะครับผม คือรถคันนี้ เฉพาะด่านไหมก็ไม่นะครับผม คือผมมาไปเล่นดูแล้วด่าน7ดาวอะไรเงี้ย ก็เผลอๆ มันทำลายเวลาผมด้วยอะ แม้กระทั่งด่าน6ดาวอะผมเอาไปเล่นดูแล้วนะผมก็ New Record เลยในด่าน 6 ดาว 7 ดาวอ่ะ คือด้วยแบบว่าที่แบบมันเลี้ยวง่ายด้วยนะครับผม ทำให้มันเหมาะกับทุกด่านนั่นเองนะครับผม ความเร็วก็ ถ้าสำหรับทางตรงก็ไม่ได้เร็วมากนะผมแต่ว่า เนื่องด้วยได้เปรียบด้วยตรงที่ skill drift ยืดหยุ่นนี่แหละทำให้มันออกโค้งได้ไวนะครับผม ความเร็วตก วิ่งไปปึ๊บโอเค ก็บางคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมถึงจำลายด่านได้ ก็ต้องบอกว่า ผมเล่นซ้อมเหมือนนักแข่งเลยอะ คือแบบเล่นแต่ด่านเดิมอะประมาณ 2-3 ชั่วโมงต่อวันน่ะ เฉพาะด่านเดียวนะไม่รวมด่านอื่นด้วย คือแบบผมวิ่งอยู่อย่างนั้นอะนะผม วิ่งแบบเอาให้เวลาลงหรือไม่ก็วิ่งเก็บลายอะนะครับผม แต่ว่าก็ไม่ใช่จะเล่นทุกด่านนะผมเล่นด่านเฉพาะ ด่านที่ตัวเองแบบ เล่นได้บ่อยๆอะนะครับผม ส่วนด่านที่ยังไม่เคยเล่นก็ ยังไม่ได้ไปเล่นเลยนะครับผม คือเก็บ ด่านพวกด่านเก่าๆอยู่นะครับผมด่านใหม่ก็ ปล่อยไปนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปซ้อมนะ <laughs> อ่ะโอเคเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับรถคันนี้นะ สำหรับรถ ชื่ออะไรนะ Aston Martin Valkyrie นะครับผม ก็ต้องบอกว่าสำหรับผมคันนี้ก็ ผมให้สัก 9.5 เต็ม 10 อ่ะ ประมาณนี้นะผม คือ 9.5 เต็ม 10 อ่ะจะว่า 9 ก็ อย่างน้อยอยู่ให้ 9 ครึ่งก็แล้วกันเต็ม 10 นะ คันนี้โดยรวมผมชอบมากๆเลยคันนี้ ถ้าเทียบกับรถที่ผมเล่นมาอย่างเช่น Speed Party ผมเล่นบ่อยๆก็ Blue Rose อะไรเงี้ย คือตอนนี้แทบไม่ได้จับแล้วนะครับผม Blue Rose นะก็มาจับ King Husky แทน ตอนนี้ก็น่าจะวางมือจาก King Husky มาคันนี้แล้วแหละนะครับผมเพราะว่าเล่นเข้ามืออยู่สำหรับผมนะคือค่ากราฟประมาณนี้ โดยรวมผมสำหรับผมเล่นง่ายมากๆนะครับผม คือสำหรับรถคันนี้ไปทุกด่านได้ไหมก็ต้องบอกว่าได้นะครับผมเพราะว่า เนื่องด้วยค่า turn ของมันอะคือเลี้ยวค่อนข้างดีนะครับผม อาจจะไม่ได้เลี้ยวดีเหมือนพวก Revelation แต่ว่าเลี้ยวได้โอเคเลยนะครับผม คือผมเอาไปลองเล่นมาแล้วในด่าน 6 ดาว 5 ดาวอะไรเงี้ยนะผม อย่างเช่นแกรนด์แคนยอนเงี้ยนะครับผมไปเล่นมาแล้วหรือแม้กระทั่งด่าน 7 ดาว Space Station ผมก็ไปเล่นมาแล้ว ก็โดยรวมคันนี้นะเพื่อนๆเอาไปไต่ rank ได้สบายเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะ อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับผม ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม